สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลำยองStory นะคะ วันนี้ดูข้างหลังฝ้ายเลยนะ มีของน่ากินที่ฝ้ายชอบมากๆนะคะ ก็คือหมูหันค่ะ วันนี้พามากินนิดหมูหันนะคะ พิกัดของเขาอยู่ที่เขาตะโลซอย สิบหกทับหนึ่งนะคะ อยู่เขาตะโลค่ะ เขาจะมีเอ่อไซส์หมูนะคะ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ตามไซส์ที่เขาได้หมูมานะคะ ก็สามารถโทรสั่งได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องโทรมาก่อนประมาณ สาม ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าหมูตัวนึงเนี่ยใช้เวลา สาม ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน่ากินแค่ไหนนะ อันนี้ขายมานานหรือยังคะพี่
ก็อันนี้ไซส์นี้เราเพิ่งเริ่มขายวันที่สิบสองสิงหาที่ผ่านมาค่ะ
อืม อืม
แต่ไซส์ใหญ่แล้วไซส์ขายมาเป็นเกือบสิบปีแล้ว
ปกติไซส์ใหญ่ก็คือสองพัน
โลละ
up เหรอคะ
อ่าประมาณสี่ห้าพันนะคะ
โอ้สี่ห้าพัน
ไซส์เป็นหมื่นก็มีปาร์ตี้พวกโรงงานพวกพวกผับพวกบาร์ตามบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
จ้างออกงานใช่ไหมคะ
ค่ะของงานสมัยก่อนเมื่อก่อน
แต่ตอนนี้ก็ยังรับอยู่ใช่ไหมคะ
คือไซส์ใหญ่เราเรายังไม่ออกค่ะช่วงโควิดเราไม่ออกเราออกแค่ไซส์เล็กอย่างเดียว
อืม ไซส์นี้โอเคมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
กินแบบว่า
ปาร์ตี้ในครอบครัวใช่
ครอบครัวเล็กๆได้ใช่
เพราะว่ามันไม่มีปาร์ตี้ใหญ่แล้วไง
ครอบครัว family ครับกินอยู่บ้านไงครับคือเราไปสังสรรค์ไม่ได้ก็กินที่บ้านเฉพาะครอบครัว
ใช่ ค่ะ อันนี้ดีมากเลย เคยสั่งไป เคยมีคนรับหิ้วไปอะค่ะ เคยสั่งไปกินที่บ้านอยู่สองครั้ง แต่ตรงเนี้ยเท่าที่เห็นอยู่นี่ <laughs> มีคิวออเดอร์หมดแล้ว <laughs> ไฟอดไปวันนี้ พรุ่งนี้แล้วกันนะ
ครับมาเย็นไป
มาเย็นไป
ครับกินหมุนไม่หมดเลยครับหมุนไม่ทุกตัวเลย
<laughs> พี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดเอ่อรับเริ่มรับหมูนะครับสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
อ่าสิบเอ็ดโมงบางคนก็ขอเช้าก็มีแต่ก็ฝืนนานๆฝืนดี
อืม
เพราะเราไม่ไหวไง
ค่ะ
มันต้องใช้เวลาย่างอ่ะสามสี่ชั่วโมง
บางคนเขาก็อยากเอาไปไหว้อย่างเงี้ยก็ก็ทำให้เขา
เนี่ยเมื่อเช้าก็มีตื่นเช้าตัวหนึ่งไปไหว้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าก็
อ๋อ อืม
ตื่นแต่ตีห้าเลยอย่างเงี้ย
เห็นในเพจเขาบอกเก้าโมงเช้า หนูก็เลยคิด
ตอนแรกเก้าโมงอะ
คิดว่าเปิดตั้งแต่เก้าโมง
พักพักหลังนี้มันเริ่มไม่ไหว
อืม
เริ่มเช้าไปเราเริ่มไม่ไหว
แล้วดึกสุดนี่กี่โมงคะ หมูตัวสุดท้าย
ก็รับออเดอร์ทีสุดท้ายอยากรับสุดท้ายคือประมาณบ่ายสามโมง
บ่ายสาม
อ่ามันจะสุกหกโมงใช่ไหมครับมันจะหกโมงยังกำลังกินพอดี
ค่ะ หมูหนึ่งตัวนี้ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะพี่
สามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมง้
โอ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ <laughs> อันนี้แบบน่ากินมากนะคะ
เนี่ยฮะมันมีปัญหาตรงนี้ ใช่ครับ
แล้วในหมูหันนี่พี่มีน้ำจิ้มให้กี่แบบคะ
สามชั่วโมง อ่าแบบเดียวอย่างเดียวพอละน้ำซีฟู้ดครับซีฟู้ด
อ๋อ ซีฟู้ด
ตั้งแต่พอขายไปก็ยังไม่มีใครบ่นเรื่องนี้ว่าน้ำจิ้มต้องมีสองอย่างเลยผมโอเค
ค่ะ ใช่
เพราะหมูผมเนี่ยกินเนื้อได้เนื้อก็กินได้
แต่ปก ปกติหนูจะกินแต่เนื้อไม่จิ้มเลยเพราะว่า
อ่าไม่ต้องจิ้มเลยใช่ไหมครับ
หมูหันอ่ะใช่ชอบชอบกินแบบว่า
ตัว ที่พูดอันไหนตัวนี้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อกินไปแล้วเหรอ
กินมาแล้วค่ะ สอง สองรอบ
อ๋อ โอ้ โอโอเคงั้นผมไม่โฆษณาแล้ว
คนเวลากินหมูหันอ่ะเขาจะชอบกินหนังกรอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วไซส์เนี้ยกำลังหนูว่ากำลังดีมากเลย ค่ะก็ได้หมูหันแล้วนะคะ ที่เมื่อวานฝ้ายมาทำการจองไว้ แล้ววันนี้เราจะกินกันแล้วค่ะอืมน่ากินมากเหลืองแบบว่า หนังน่าจะกรอบน่าดูเลยนะคะ เราไปกินหมูหันกันดีกว่าค่ะ ก็ถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยองStory ด้วยนะคะ ไปกินหมูหันกันดีกว่า โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ อือหือ เนื้อเหลืองๆ หอมใช่ไหมอืม
อย่างนี้ตัวอะไรครับ
ตัวหนึ่งพันค่ะ
นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ หมูหันนะคะ อืม อร่อยเนาะ อร่อยมากค่ะ